วันนี้เป็นการแถลง ข้อมูลประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 นะจังหวัดเลยวันนี้มีรายงานผู้ป่วยรายใหม่ 32 รายนะครับก็เป็นสถิติสูงสุดตั้งแต่เรา รับมือกับสถานการณ์โควิด -19 มาตั้งแต่ปี 2563 นะครับวันนี้ 32 รายครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดนะครับวันนี้ 364 ราย นะครับมีหายกลับบ้านไปเพียง 1 รายเท่านั้น ก็ด้วยสถิติของจำนวนผู้ป่วยมากกว่า จำนวนคนที่หายกลับบ้านนะครับทำให้เราต้องใช้เตียงในการ ดูแลผู้ป่วยยืนยันอยู่อย่างมากขึ้นเลยนะครับตอนนี้มี ผู้ป่วยที่ยังค้างอยู่ในโรงพยาบาล 229 ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่อยู่ในจังหวัดเราทั้ง 2,079 คน นะครับยังเหลือติดตามอยู่อีก 575 รายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ ต้องติดตามกันอย่าง ใกล้ชิดนะครับภายใต้สถานการณ์ขณะนี้นะฮะ ถ้าดูกลุ่มอาการนะครับ ส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยก็คือผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะครับ ในกลุ่มนี้131 ราย นะครับมีผู้ป่วยที่อาการหนักนะฮะมีอาการปอดอักเสบรุนแรงอยู่ 10 ราย ในจำนวนนี้ก็มีผู้ป่วยที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ 1 รายที่โรงพยาบาลเลยนะครับ ผู้ป่วยกลุ่มอาการ ปอดอักเสบไม่รุนแรงนะครับมีอาการเล็กน้อยหรือผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองเนี่ยก็มีประมาณ 88 รายนะครับก็คง สอดคล้องกับเนี่ย ทิศทางของประเทศนะครับว่าผู้ป่วยกลุ่มเหลืองกับแดงเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ นโยบายของจังหวัดเลยก็คือพยายามที่จะสร้างโรงพยาบาลเพื่อ โรงพยาบาลสนามนะครับเพื่อรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว เพื่อให้โรงพยาบาลเนี่ยสามารถมีเตียงว่างที่จะ รับผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองสีแดงให้มากที่สุดนะครับ32 รายของวันนี้นะครับพบที่ อำเภอวังสะพุง 10 รายเลยนะครับ ซึ่งมาจากผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล 4 รายนะครับกลุ่มอื่นๆอีก 6 ราย อำเภอภูหลวงนะครับมาจากกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ราย กลุ่มอื่นๆก็ 3 รายนะครับรวมเป็น 5 รายที่อำเภอหนองหิน 5 รายนะครับท่าลี่ 3 ราย นาด้วง 3 รายนะครับอำเภอเมือง 3 ราย ด่านซ้าย 2 รายแล้วก็เอราวัณ 1 รายขอเริ่มที่ รายที่ 333 นะครับอยู่ที่อำเภอวังสะพุง ก็ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับรายที่ 334 ก็เดินทางมาพร้อมบิดา นะครับอายุ 10 ปีนะฮะมากับคุณพ่ออายุ 44 ปี นะครับรายที่ 335 ก็ทำงานที่โรงงานสมุทรสาคร นะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่อย่างที่เรารับทราบกันนะครับอยู่ที่อำเภอวังสะพุง รายที่ 336 นะครับรายที่ 337 ก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับที่เดินทางมาด้วยกัน นะครับรายที่ 338 อายุ 77 ปีอยู่ที่อำเภอวังสะพุงนะครับเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของรายที่ 304 39 นะครับ อายุ 30 ปีเพศชายอำเภอวังสะพุงเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร นะครับรายที่ 340 ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของรายก่อนหน้านี้นะครับ รายที่ 341 หญิงอายุ 31 ปี ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่กรุงเทพมหานครนะครับ รายที่ 342 นะครับ อยู่ที่อำเภอวังสะพุง ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ นครปฐมนะครับก็เป็นพื้นที่เสี่ยง สีแดงเข้มเช่นกันนะครับ รายที่ 345 นะครับเป็นพนักงานของบริษัทส่งของนะครับ DHL อยู่ที่เขตอำเภอเมืองนะครับรายที่ 345 ครับเดินทางมาจากพระนครศรีอยุธยาครับอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง เพศชาย 19 ปี รายที่ 346 นะครับหญิง 46 ปี ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่กรุงเทพมหานครนะครับ คนนี้มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอภูหลวงนะครับ รายที่ 347 ครับเพศชาย 32 ปี นะครับเดินทางมาจากนครปฐมนะครับรายนี้ก็มาพร้อมกับรายที่ 348 349 นะครับมาพร้อมๆกัน รายที่ 350 นะครับเพศหญิง 40 ปีขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สมุทรปราการ แล้วก็เป็นผู้สมัครเสี่ยงสูงของรายก่อนหน้านี้นะครับรายที่ 312 รายที่ 351 ครับเดินทางมาจากปทุมธานีนะฮะ รายที่ 352 ครับเดินทางมาจากปทุมธานีเช่นกันครับ รายที่ 353 ครับ 354 355 ก็เดินทางมาจาก ปทุมธานีนะครับอันนี้อยู่ในพื้นที่ของ อำเภอหนองหินนะครับเป็นเพศหญิงนะครับ ทั้ง 3 รายนะครับรายที่ 356 เพศหญิงอายุ 45 ปี อาชีพขายผ้าที่ตลาดพระโขนงนะฮะอันนี้ก็กลับมาพื้นที่เช่นกันนะครับอยู่ในอำเภอท่าลี่ นะครับรายที่ 357 358 ก็มาด้วยกันกับรายที่ 356 ก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน นะครับรายที่ 359 เพศชายอายุ 46 ปี อยู่พื้นที่เอราวัณนะครับเป็นพนักงานบริษัทที่กรุงเทพมหานคร นะครับรายที่ 360 ครับเพศชายอายุ 60 ปี อยู่ที่อำเภอนาด้วงนะครับประกอบอาชีพเป็นช่างตัดผมที่ สมุทรปราการที่ 361 นะครับเพศหญิงอายุ 34 ปี อยู่ที่อำเภอนาด้วงนะครับรายที่ 362 ครับเพศหญิงอายุ 8 ปีนะครับ รายที่ 363 ก็คือเพศหญิงอายุ 71 ปี ก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ รายที่ 364 รายสุดท้ายนะครับก็เพศหญิง 24 ปี อยู่พื้นที่อำเภอด่านซ้ายเดินทางมาจากปทุมธานีรายที่ 314 เป็นเพศหญิงนะครับสัญชาติไทยอายุ 46 ปี เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับภูมิลำเนาอยู่ที่ หมู่บ้านเอื้ออาทรซอย 11 ตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับตรวจพบเชื้อเมื่อวานนี้เองนะครับ ประวัติเสี่ยงเนื่องจากว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ป่วยห้องพิเศษ นะครับในโรงพยาบาลแล้วก็ต้องขึ้นเวรนะครับมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมด57 ราย ทั้งคนที่เป็นแพทย์10 รายพยาบาล ผู้ป่วยที่รับการดูแล ที่ตึกนั้นนะครับซึ่ง ทั้ง57 รายก็ได้รับการแยก กักตัวและก็ตรวจนะฮะวันนี้ก็ตรวจทั้งหมดเลยครับคงรอผลอยู่ นะครับก็ จุดปฏิบัติงานก็เรียนเลยครับว่าเป็น แผนก ศัลยกรรมห้องพิเศษชั้น 5 โรงพยาบาลเลยนะครับเป็นตึก 60 ปี ที่ผู้ป่วยรายนี้ปฏิบัติงานอยู่นะครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจของรายนี้ก็คือเจ้าตัวเองก็ฉีดวัคซีน ครบ 2 เข็มนะครับ